Hello สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาพี่น้องสาวฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องสาวต่างประเทศเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหลาอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลาสไตล์สาวลาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้น้องหลาสิพาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าเด้อมื้อนี้น้องหลาก็สิขออนุญาตภาพทางหลังนะจ๊ะทุกคนมันมาอยู่มันหยะในจักหน่อยเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้น้องหลากำลังดังไฟแล้วก็กำลังสิก้าวเข้าสู่อ่านึ่งข้าวนะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงปลายพอดีทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำกันเลยพี่น้องจ้ะไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากกันเปิดตัวกับอายพระโสดดังไฟก่อนพี่น้องเอ้ยต้องเอาไม้แปกดังเพราะมันแปลกดี มันจะทำให้ไฟเฮาลุกอย่างสนั่นหวั่นไหวเธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสดผัวเธอ คงสิโกรธถ่านแตกแตก วายแตกอีกแล้ว โอเคตอนนี้เราก็ทำการดังไฟไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเสิร์ฟข้าวก่อนเนาะ อายคอยโทรมาหา คนบ่มี สาวอันนี้คือเป็นสาว นี่หม้อหนึ่งกระดำดำพี่น้องเอ้ย นี่นึ่งข้าวมื้อนี้ทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะมื้อนี้น้องหลาสิลาบมักจองสู่กินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้น้องหลาสิ พาพี่น้องไปหาล้างจานก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกทีละอย่างเนาะมันจั่งสิแล้วไว ไปลงไม้ลงมือล้างจานกันก่อน ในขณะที่เรานั่งท่าข้าวหั้นนะทุกคนตอนนี้น้องหลากำลังนึ่งข้าวเลยนะทุกคน แต่ว่ามันยังบ่สะเทือนฮอดไสทุกคนเนาะยังเป็นเม็ดข้าวอยู่นึ่งบาครึ่งๆเลยพี่น้องมันก็ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะตอนนี้น้องหลาเปลี่ยนชุดใหม่ทุกคนน้องหลาฟ้าวไปอาบน้ำนะน้องหลาไปอาบน้ำทุกคนเพราะว่าอยู่นี่อากาศมันหนาวหลายทุกคนน้องหลาก็เลยฟ้าวอาบน้ำแต่หัวค่ำนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันสิเย็นเนาะมันหนาวแรงตอนนี้ทุกคนน้องหลาก็เลยเปลี่ยนเสื้อใหม่เนาะจ้ะทุกคนเปลี่ยนใหม่เบิดทุกคนเนาะเพราะว่าไปอาบน้ำมากินหลังจากที่น้องหลาล้างจานแล้วน้องหลาก็เลยว่าไปอาบน้ำเนาะนึ่งข้าวปะมาเบิ่งข้าวก็ยังคือเก่าพี่น้องยังบ่ทันไปฮอดไทยเทื่อยังส่ำเก่าอยู่ยังเป็นเม็ดข้าวอยู่เนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราก็สิมาลงมืออ่าอ่าเฮ็ดกินกันก่อนเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเรามาจัดมาแจงหั้นนะยังบ่ทันได้ปรุงได้หยังดอกเรามาจัดมาแจงไว้ก่อนซื่อๆเดี๋ยวถ้านึ่งข้าวแล้วมันสุกแล้วเราจั่งสิปรุงบาดเดียวแล้วเราก็สิกินข้าวเลยเนาะทุกคนโอเคเราก็ไปเฮ็ดนำกันเลย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาไปพี่น้องมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดลาบมักจองกินเด้อทุกคนนี่แหละที่เขาเอิ้นว่ามักจองพี่น้องอันนี้ก็เป็นมักจองที่เราแช่ไว้แล้วก็เอาในมันออกไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนมักจองเด้อใครยังบ่ทันเคยเห็นมักจองพี่น้องนี่เนาะมักจองพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิเอามักจองตักไว้ใส่กระสามเนาะทุกคนเพื่อเราสิคนได้ง่ายอืมแนวกินมื้อนี้ได้มักจองได้ลาบมักจองยั่วๆพี่น้องจ๋าเทเลยเนาะทุกคนคันมันหลายโพดเราจั่งสิเอาออกใหม่มันคือสิหลายแรงป๊าดหลายโพดบ่จักนี่ <laughs> อย่ามันสิหลายเนาะทุกคนก็คือสิบ่หลายดอกเนาะเดี๋ยวเราสิเอาออกเบิดเลยเทเบิดเลยเนาะเสียดายไว้นึกมันยังน้อยหนึ่งนะทุกคนอ่านี่ทุกคนจ้าน้ำมักจองมื้อนี้เด้อเราก็สิเอานี่ใส่ลงไปอันนี้ก็เป็นผักที่เราเฮ็ดไว้เนาะมีหมากแข้งหมากเขือแล้วก็มีผักหอมหยังมีหอยนำทุกคนมีหอยมีหยังเนาะลงไปมีผักหอมผักหยังลงไปนะพี่น้องเราก็สิมาใส่นำกันนะทุกคนแล้วเราก็สิมาป่นปลาใส่ลงไปใส่น้ำปลาดอกปลาแดกลงไปนะพี่น้องแล้วก็ใส่มะขอกมะเผ็ดลงไปเดี๋ยวตอนนั้นน้องหลาสิมาลงมือนำหลังอีกเนาะทุกคนให้ทุกคนเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเราสิมาลงไม้ลงมือกันนำหลังโอเคเอาทุกคนน้องหลาเทลงไปเนาะเพื่อบ่ให้เสียเวลาทุกคนเทหอยเทอันนี้แนวปรุงมันลงไปยังแต่ป่นปลานะทุกคนมีมะเขือมะแขงแล้วก็หอยแล้วก็มะถั่วยาวเนาะทุกคนเนาะนี่น้องหลาตักออกไว้หน่อยนึงทุกคนยานกินบ่เบิด ก็เลยตักไว้หน่อยหนึ่งนี่นะทุกคนเนาะ ย่านกินบ่เบิด เดี๋ยวเราก็สิถ้าข้าวมันสุกแล้วเราก็สิป่นปลาบาดเดียวทุกคนแล้วเราก็สิมาเทนำกันแล้วก็สิเติมแค่มะเผ็ดแล้วก็ปลาแดกหน่อยหนึ่งทุกคนเอ้ยมันก็แซ่บแล้วเนาะมาบ่มีข้าวคั่วเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหลาสิเฮ็ดให้เบิ่ง บางคนน่ะบ่เคยเห็นหมักจองทุกคนหมักจองเราสามารถไปเฮ็ดน้ำหวานก็ได้เด้อน้ำหวานแซ่บๆนะทุกคน เอฟ ซี ว่าบ่เคยเห็นหมักจองเนาะอยากเห็นหมักจองว่าซั่นหมักจองตอนนั้นเป็นนาบก็เบิดแล้วเนี่ยอันนี้มีแต่เราแช่ไว้แต่เหิงแล้วนะพี่น้องไปแช่ไว้ตู้เย็นนะเดี๋ยวถ้ามีหมักจองเป็นหมากน้องหลาสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อตอนนี้เราก็เบิ่งแบบนี้ไปก่อนเนาะ ทุกคนในขณะที่เฮานึ่งข้าวมาโดนเติบเนาะเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนมาจอบหม้อนึ่งเฮา มันสิสุกหรือยังเนาะเกียมหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้โหยังบ่ทันสุกเทื่อ ยังเป็นเม็ดข้าวอยู่เนาะสุกยังบ่ทันอันนี้ซั่นทุกคน โอ้โหดนแท้เนาะสมดนแท้เนาะบัดทีนี้นะ หิวแล้วเด้อหิวแล้วเด้อ เป็นเม็ดข้าวอยู่เนาะยังมาตอกมาแตกอยู่ยังบ่ทันสุกอันนี้ซ้ำปิดก่อนหนึ่งสองสามอึบเออ ปิดเป็นเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ นั่งท่าอยู่นี่ก่อนเนาะประมาณห้าหกนาทีพี่น้องโอ้ยน่าจะหลายกว่านั้นเนาะพี่น้องเอ้ยกว่าสิสุกเด้อพี่น้องจ้ะ รอท่าก่อนเนาะอดใจรอก่อนบอกตัวเองว่าซั่น ทุกคนตอนนี้เราก็สวยข้าวสวยน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮ็ดป่นปลาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาก็สิมาลงไม้ลงมือ อ่าในการปรุงลาบมักจองของเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเลยเนาะวิธีเฮ็ดลาบมักจองเฮ็ด แนวใดแหน่เดี๋ยวน้องหลาสิบอกวิธีให้พี่น้องได้รู้นำกันเลยเนาะทุกคนอ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากเห็นหมากจองว่าซั่นเออวันนี้น้องหลาก็สิขอโทษขออภัยนำเพอหมากจองมันเบิดแล้วพี่น้องยังเหลือแค่อ่าตัวเฮาแช่แล้วหั้นทุกคนแช่แล้วแล้วก็ไปไว้ในตู้เย็นซื่อๆนะตัวมันเป็นหมากค่ะมันเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาได้อีกหรือว่าเห็นอยู่ตลาดอีหยังน้องหลาสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้องหลาสิ เฮ็ดลาบมักจองให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันมาพี่น้องเฮ็ดนำกันเลยแล้วก็สิรับประทานอาหารแลงกันเลยเนาะไปลงไม้ลงมือห้ามปอกอ่าอันนี้ก็คือมักจองของเฮาพี่น้องเนาะมีหมากจองแล้วก็มีหอยมีหมากถั่วถั่วยาวแล้วก็มี อ่าหยังเกาะ ลืมแหละมีมะเขือมะแข้งเนาะพี่น้องเอ้ยใส่ลงไปมีผัก หัวหอมหัวหอมพี่น้องแล้วก็ นี่อันนี้ก็คือหมากเผ็ดของเฮาเนาะปิ้งไว้แล้วก็มาตำพี่น้องโอ๊ยตำก็บ่แหลกปานใด <laughs> นี่ก็คือป่นปลาเนาะป่นปลาหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเราใส่แล้วมันสินัวแฮงพี่น้องเราใส่เกลือใส่ผงนัวใส่มะพร้าวเผ็ดลงไปแล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องถ้าบ่มีปลาแดกก็ถือว่ามันบ่แซ่บเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่แล้วน้องล่ะก็ สิเอาป่นปลาใส่ลงไปก่อนเนาะพี่น้อง เออ จั่งซี้แหละพี่น้อง โอ้ย ยังฮ้อนอยู่เด้อ เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็น้องหล้าก็สิเอาหมากเผ็ดตัวน้องหล้าตำใส่ลงไปพี่น้อง ต่อมาเราก็สิทำการคนเด้อ ทงคนมือเดียวก่อนพี่น้องเอ๋ย นี่ลาบมักจองก็จะเกิดขึ้นแล้วเนาะ นี่ นี่พี่น้อง กระเท่านี้เนาะพี่น้องเอ๋ย มันก็บ่ได้ยากได้ซาเฮ็ดลาบมักจองพี่น้อง หลังจากนี้เราก็สิซีมเนาะ ซีมแล้วเดี๋ยวเราก็สิมาตักใส่จอกใส่จานเลยพี่น้อง แล้วก็สิพาทุกคนกินข้าว เดี๋ยวน้องหล้าคนต่อกันพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนแต่งข้าวเลยเนาะ โอเค ทุกคนพี่น้องปองปายตอนนี้อาหารของเราก็พร้อมแล้วเด้อ อาหารพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวกินน้ำกันเนาะทุกคน มากินข้าวกับน้องหล้าเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ทีแรกน้องหล้าก็คิดว่าสิได้กินแค่ลาบมักจองทุกคน โอ้ย เอาไปเอามาเราก็ได้ฮอดพันก้อยปลามาพันนะทุกคน แล้วก็ต้มปลานำพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเลยจ้า เดี๋ยวน้องหล้าสิรีวิวให้ทุกคนเบิ่งนำกันก่อนกินข้าวนะจ้าทุกคน มา โอเค ทุกคน อันนี้ก็คือลาบมักจองเด้อ นี่แหละพี่น้องลาบมักจองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นก้อยปลาเนาะ ก้อยปลา แต่ว่าเราบ่ได้ใส่ผักหอมเด้อ เพราะว่าเราสิพันปลาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักที่เราสิมาพันกับก้อยปลา แล้วก็มีแจ่วเด้อพี่น้อง เห็นอันอยู่ทุ่งหั้นแม่นส้มปลาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้มปลากับข้าวเหนียวร้อนๆเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆอยู่ในกระติบนี่แหละ เดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนกินข้าวกันทุกคนจ้า นี่พี่น้องแนวกินก็ประมาณนี้แหละ อันนี้คือเน้นหนักของเราก็คือ อ่า ลาบมักจองของเราเด้อ ก้อยปูก้อยปลานำพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดหลายมื้อนี้ แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย มากินนำกันเด้อ เดี๋ยวน้องหล้าสิกินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะ มากินข้าวพร้อมกันเลย มาทุกคนกินนำกันทุกคนจ้า สิบ่เห็นอาหารเนาะ เราสิเน้นแค่หน้าของน้องหล้าก็พอ เปิดข้าวเหนียวร้อนๆก่อน ร้อนอีหลี มาเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกัน ลาบมักจองพี่น้อง ลาบมักจองรสชาติมันก็สิแบบคล้ายคือป่นปลาทุกคน แต่ว่าเราใส่มักจองลงไปซื่อๆเนาะ สดต้มปลาร้อนๆ อืม เดี๋ยวสิลองกินพันปลาแบบเป็นจะได เคยกินแต่ก้อยปลาบ่เคยกินพันปลาแบบว่า เฮาเฮ็ดก้อยให้ทุกคนแล้วก็เฮาสิมาพันหั้นนะ ต้องมีผักนำ อันนี้คือผักนางเลิศทุกคน ผักนางเลิศของเฮาน้องละสิกินบ่หลายทุกคนน้องละยังเจ็บแขวอยู่ กินเทื่อละเล็กแต่ละน้อย คอยยำคอยยอมเข้าไปทุกคนจ้ะกินหลายเดียว แขวสิเพว่าซั่น นี่จะเป็นเนื้อปลานะทุกคน เนื้อปลาเฮาก็สิแบบมา คันคันลักษณะคือเฮา เฮ็ดก้อยนั่นล่ะทุกคนแต่ว่าเฮาสิมาพัน กินกับแจ่วเฮ็ดแจ่ว ขี้ปลานะ ลองเบิ่งทุกคน อืม Very good very good แซ่บหลายพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อนะแบบเฮาพันเฮาหยังแบบนี้นะ โอ้แซ่บแท้เด้ ฝนมาอีกแล้วฝนตกแล้วนะ อืมเนาะ ฝนตก ผักอีเลิศ <laughs> ผักอีเลิศ <laughs> ผักนางเลิศนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น หมักปีเนาะซอยซอยหมักปี เราสิเอาตีนปลามาพันกัน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ยน้องหลาก็เพิ่งมาเคยกินนี่แหละ อืม ฝนตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิบ่เห็นยินเสียงเนาะบ่ยินเสียงน้องหลาทุกคนยินเสียงน้องหลาอยู่บ่น้องหลาเว้าดังนะตอนนี้แต่ว่าฝนตกเนาะ อืม Very good. นะ แซ่บคักแซ่บแหน่ โอเคพี่น้องมื้อนี้น้องหล้าสิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าน้องใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวหล้าเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหล้าเฮ็ดคลิปนะต่อไปมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวไปกินข้าวแล้วเนาะบ๊ายบาย